สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกทุกท่านนะครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศทุ่งนาเช่นเก่าเช่นเคยนะครับทุกท่านวันนี้ผมก็มากับเจ้าสามกุกเต็มนะครับทุกคน วันนี้ก็เอาเจ้าสามกุกมาฝึกมาซ้อมนะครับผมช่วงนี้ก็ได้เวลาฝึกซ้อมนกนะครับผมได้อ่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าจะนกจะผัดขนค่อนข้างจะ เต็มพอสมควรนะครับผมจะได้ออกล่าออกต่อสักที ก็วันนี้ก็ขึ้นพะเนียดครั้งแรกนะครับทุกท่าน ก็คือเจ้าสามกุกนี่ก็คือยังไม่เคยต่อนะครับ อ่ะเขาว่าสามกุกหมันเดี๋ยวจะลองดูว่าหมันจริงหรือเปล่าครับผม มารับชมคลิปได้เลยครับผม อ่าก็ก่อนอื่นก็ฝากอ่าฝากอ่าท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผม อ่าคลิปนี้ไปเลยเด้อครับไป